สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับอยู่กับตีอีกแล้วนะครับในช่องรถมือสองค่าพิเศษการันตีบายตีวันนี้นะครับมี To โยต c o โค l l a a อ t ติคิดถึงเอลติคิดถึงตีนะครับรถนะครับเลขไม้น้อยๆนะครับราคา49,000บอกเลยว่าคันนี้ใช้งานไปมาเยอะและสีดำอีกด้วยส่วนมากเราจะมีเป็นสีบอลเงินนะครับลองดูได้นะครับบอกเลยว่าสีดำเนี่ยหายากมากนะครับเดี๋ยวตีจะพาไปชมรายละเอียดรอบพันกันนะครับไฟตัวนี้นะครับเป็นแบบมัตติรีเฟคเตอร์นะครับสี่เหลี่ยมหล่อๆแบบนี้นะครับ ดูกระจังหน้าครับเป็นโครเมียมแบบสามชั้นนะครับหล่อที่สวยนะครับรถปี2014นะครับราคานี้ผมเลยว่าคุ้มมากๆครับผมเลขไม้ประมาณ7 0 0 0หมโลครับทุกค้าเดี๋ยวดูยางให้เลยตัวนี้ยางในปีไหนเลยยางปี2017แต่ว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับแม็กเป็นสองสีนะครับดูนะครับหลอ่อที่สวยแบบนี้เลขไมห้หนะ้อยแบบนี้ใครหาอยู่บอกเลยว่าตทรหาติดเลย แล้วดูยางนะครับรถปีสองพันสี่ดูขอบยางนะครับไม่บอกไม่เชื่อรถปีสองพันสี่นะครับดูนะครับรีวิวแบบกระชับมิดให้เลยนะครับกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟเลี้ยวนั่งข้างในตัวให้เลยกระจกเดิมโรงงานนะครับจากโตโยต้านะครับขอภยในความลิ้มพันธ์นะครับกระจกเดิมโรงงานจากโตโยต้านะครับพร้อมคิวดน้านล่างนโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับดูยางนะครับโอเค ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไม้ก่อนเลยนี่ครับเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยกว่าโลนะครับเบาะด้านในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีเย็บนะครับดูนะครับเป็นเกียร์ออตโต้นะครับระบบเกียร์เจ็ดสปีดนะครับระบบแอร์มองหารถราคาไม่แรงคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์กันมาเลยครับลูกค้า น็อตหน้าน็อตหลังนะครับไม่มีขยับทุกอย่างเหมือนเดิมโรงงานบอกเลยว่าไว้ใจตีนะครับลูกค้าตีเยอะพอสมควรนะครับในเรื่องของตัวต้าติดนะครับใครอยากดูรีวิวตีในการขายทักไลน์ตีมาได้เลยนะครับ0611930204นะครับหรือโทรมาหาตีได้เลยยวดูเบาะคนนั่งครับขออภัยครับเบาะห้องผู้โดยสารครับลินพูดไวไปหน่อยครับวันนี้ขออภัยลูกค้าด้วยเอฟซีทุกคนด้วยนะครับจะพยายามพัฒนาช่องยูทูบไปเรื่อยๆครับ ฝากติดตามช่องเล็กๆของตีช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณเอซีทุกคนที่เข้ามารับดูและรับฟังของตีนะครับเดี๋ยวเปิดที่เก็บสาระให้ดูลูกค้าบอกว่าไอตีมันพูดเยอะไปแล้วโอเคครับดูนะครับน็อตนะครับลูกค้าเอซีทุกคนนะครับไม่มีขยับนะครับให้ดูเพชรดีเลยนะครับจกยางทุกอย่างเหมือนอยู่ครบนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีการขยับนะครับผมบอกเลยว่า รอยขนแมวแทบจะไม่มีครับไฟเนี่ยต้องเป็นของไทยกีโตครับถ้าไม่ใช่อันนี้นี่ถูกเปลี่ยนมาแน่นอนครับดูที่เก็บสัมปาระครับสวยงามมากนะครับยางอะไหล่ตัวนี้ช่างน่าจะไปจัดการให้อยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาแล้วจะนามาใส่เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงมันที่ลูกค้ารับรถทุกอย่างจะได้ครบหมดนะครับซีนทางมะพร้าวครับซีนจากโรงงานเดิมต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นไงครับเมนอาร์ถ้าไม่ใช่ซีนแบบนี้หรือว่าเป็นซีนสีเดียวกับตัวรถเนี่ย ช่างใจหรือว่ารถคันนั้นโดนชนก้นมาอย่างแน่นอนครับผมโอเคเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันนะครับดูนะครับไว้ใจได้นะครับรถไม่มีชนหนักที่ความจมนะอยแน่นอน,อนเลขไม่เดิมนะครับผมจำาเลขไม่เดิมนะไม่มีการตัดต่อเลขไหม่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับสามารถให้เ,เอาลูกค้าเนี่ยไปเช็คที่สู์ได้เลยนะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับนี่ดูนะครับ เงาวิ้รอยขนแมวแทบจะไม่มีครับมีแค่ลอยฝุ่นก่อนนดิดหน่อยๆน,นะครับเดี๋ยวตีจะเปิดห้องเครื่องให้ชมกันซักพอเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะได้ความสบายใจทั้งลูกค้าและผมหากสนใจจะเข้ามาดูนะครับที่เบริษัทเพิจนต์นะครับอยู่ที่เขตมีมุรีนะครับสีนิไทกรุงเทพมหนานครนะครับโทรหาตีก่อนได้เลยเดี๋ยวเราชมห้องเครื่องกันึงนะครับโอเคสักครู่นะครับ โอเคครับก่อนอื่นเลยเปิดฝากระโปรงมาแล้องดูน็อตตรงนี้ก่อนฝากระโปรงว่าน็อตเนี่ยเคยถูกไขถูกเปลี่ยนอะไรตรงไหนมาไหมแผงกันความร้อนใช้งานมาเยืะอไหมเช็คดูได้เลยนะครับดูนะครับโอเคดูห้องเครื่องกันครับซุ้มโชกคนะครับเม็ดอัพตต้องเรียงสวยแบบนี้นะครับทั้งสองข้างต้องเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวถอยมาให้ดูไปห่างๆนะครับหล่อๆสวยๆเลยโอเคอย่าลืมนะบหาใครนะครับสนใจนะครับโทรศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเก้าสามหกสองหกสี่ครับสี่เสรุปรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ Toyota Corolla Altis คันนี้ครับรถปีสองพันยี่สิบสี่ครับราคาสี่แสนเก้าพันนะครับเครดิตดีฟีดาวกันไม่ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับดูและฟังคลิปตีจนจบนะครับหากชอบกดไลค์กดแชร์และซับสไครต์กับช่องตีด้วยรอบหน้าตีจะมารีวิวเป็นเก่งขั้นไหนหรือออติสต์รุ่นไหนอีกเนี่ยรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ